ออน ตกลงเรื่องมันเป็นมายังไงเหรอครับ
เพื่อนผอสิคะเข้ามาในโรงหมักสมุนไพรอ่ะออนไล่แล้วเขาก็ยังไม่ยอมออกไปค่ะ
เฮ้ย
แค่นั้นยังไม่พอนะคะเขายังลวนลามออนต่อหน้าพนักงานด้วยค่ะ
เฮ้ย
เขาตามมาลวนลามออนถึงที่นี่เพื่อจะแก้แค้นที่วันก่อนเนี่ยออนทำให้เขาเจ็บตัวค่ะ
เฮ้ย
นี่เจ้าวีชอบเล่นโขนเหรอ
เฮ้ย
ไงล่ะพอโดนจับไตได้เนี่ยพูดไม่ออกเลยอะสิ
คุณออนกมลครับ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับฟังผมอธิบายก่อนสิ ตอนที่คุณไล่ผมออกไปเนี่ยผมเห็นลังใส่ของจะหล่นมาใส่คุณผมหวังดีก็เลยจะช่วยดึงคุณหลบออกมา แต่บังเอิญผมลื่นผมก็เลยเสียหลักเซไปล้มทับคุณ แล้วก็เลยจูบคุณ
เฮ้ย มีจูบด้วยเหรอ
โอ้ย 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 ต่อยทำไมเนี่ย โอ้
มันนี่เลยเจ้าวีมา
อะไรครับพี่พ้นนี่ผมโดนต่อยนะครับพี่ดูบวมหรือเปล่าไม่รู้ครับพี่เจ็บ เจ็บมากพี่มีอะไรอะครับ
นี่ ตกลงเรื่องมันเป็นมายังไงเนี่ยฮะ
ก็แค่ ปากชนกันนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับพี่
ไม่จริงฉันไม่เชื่อนายแก้ตัวมากกว่า ถ้านายไม่ได้ตั้งใจจะมาลวนลามฉันเนี่ยงั้นนายมาที่นี่ทำไม
เออคือเจ้าวีเนี่ยเขามาขอข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรกับผมนะครับ
จริงเหรอคะผอ
จริงสิครับผมเนี่ยติดประชุมอยู่เจ้าวีเนี่ยก็เลยเดินเล่นรอบๆสถานีครับ
ไงคุณ ทีเนี้ยเข้าใจแจ่มแจ้งหรือยังฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาลวนลามคุณนะ และผมก็ไม่ใช่ผู้ชายลามกโรคจิตบ้ากามที่คุณคิดด้วยอ่ะ
เออเจ้าวีเดี๋ยวพี่ต้องมีประชุมต่อยังประชุมไม่เสร็จเลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ปอนเดี๋ยวคุณช่วยให้ข้อมูลกับเจ้าวีแทนผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เอออะไรนะครับ
อะไรนะคะ
เออนะ เอาเถอะนะแล้วอย่าทะเลาะกันอีกนะ ขี้เกียจจะเคลียร์ไปละผมไปแล้วนะครับ
พอพอพอ
ประชุมประชุม
พี่พี่พล
โอ๊ย อะไรเนี่ย
แม่จ๋า อยากกินชมพู่จังเลยแม่จ๋าป้อนได้เปล่า
ไอ้ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
เมียกับคนที่น่ารักที่สุด ถึงกับจังหวัด แม่เขินแต่ก็ต้องอีกข้างนึง
คุณว่าว่าเหรอ อุ้ยแองจี้ บ้า
แหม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 
หนูแองจี้ เดี๋ยวถือสาลุงกับป้านะ
ค่ะ เออแล้วนี่วีไปไหนเหรอคะ
อ๋อเจ้าวีเออเห็นวีบอกว่าจะออกไปทำธุระที่สถานีวิจัยพืชสมุนไพรนะครับ
ธุระอะไรอะคะ
เห็นเขาบอกว่าจะไปสอบถามข้อมูลเรื่องสมุนไพรนะครับคืออย่างนี้เขามีโครงการที่จะสร้างบ้านอนามัยให้กับคนในชุมชนของแม่เขา
วีนะวีคิดจะไปไหนก็ไปอ่ะไม่บอกแองจี้สักคำ
ที่นี่คือห้องสมุดของสถานี ข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรทุกอย่างจะถูกเก็บไว้ที่นี่ คุณอยากได้อะไรบ้างล่ะ
ก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสมุนไพรรักษาโรคอ่ะ
โอ้ยนี่
เฮ้ย
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
อะไรของคุณอีกอะ
ฉันไม่ไว้ใจคุณ เดี๋ยวคุณก็หาเหตุมาลวนลามฉันอีก
นี่คุณ เมื่อไหร่คุณจะเลิกคิดว่าผมเป็นคนโรคจิตสักทีอะฮะ โอ้ย
โอ๊ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
บอกว่าอย่าเข้ามา ถ้ายังขืนเข้ามาอีกเนี่ยฉันแทงทะลุจริงๆด้วย
อุ้ย อ่ะ โอเคโอเคโอเค ผมอยู่ห่างๆคุณก็ได้นะ ใจเย็นๆก่อน อ่ะนี่ ห่างแค่นี้พอหรือยัง
ยัง ถอยออกไปห่างๆอีก ไปตรงหัวสะพานโน่นเลย
เฮ้ยนี่ จะบ้าเหรอคุณไปไกลขนาดนั้นเนี่ยจะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไง
นี่ถ้ากลัวไม่ได้ยินคุณก็พูดเสียงดังๆสิ
ได้ อ่ะ
มาเลยค่ะ
ครับ
ดาริงคะ
อืม
ดาริงจะไม่ไปเที่ยวตลาดในเมืองแองจี้จริงเหรอคะ
เออไม่ดีกว่านะครับผมอยากจะไปช่วยเจ้าหน้าที่ตรวจสุขภาพชาวบ้านของคุณลุงมากกว่านะครับ
ตามใจอุตส่าห์ชวนไปเที่ยวที่สบายๆก็ไม่ไปหนูจะไปขึ้นเขาลงห้วยให้มันลำบากทำไมก็ไม่รู้
อืมแองจี้ คุณป้าครับช่วยดูแลแองจี้แทนผมด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะป้าจะดูแลหนูแองจี้ให้อย่างดีเลยนะคะหนูแองจี้ไปเถอะค่ะสายมากแล้ว
ค่ะ
ไปนะครับ
ไปนะคะ
ครับ ได้ครับ
วี
อ่าครับ
ป้าขับรถพาหนูแองจี้ไปตลาดแล้วสิ
อ่าครับ เออคุณลุงครับ แล้วคุณลุงจะไปหมู่บ้านบนเขาไงครับ
อย่าลูกน้องลุงมารับ
เหรอครับ
พ่อกำนันครับคุณวีครับเชิญครับ
อ๋อครับอ๋อครับไปเลยครับคุณลุง
อ่าพวกเราอย่านิ่งดูได้มาไปช่วยกันคนละไม้คนละมือเออแล้วระวังข้าวของกันหน่อยนะเออเออดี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 
อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้โหขอบใจมากขอบใจมาก
กำนันบรรลือ โอ้โหมาแต่ไกล
โอ้โห
นี่นี่พาใครมาด้วยนะ
นี่
คุณ
นั่นมันคุณดลวีเพื่อนพี่พลนี่หว่า <laughs> สวัสดีค่ะคุณลุงกำนัน
สวัสดีจ้าหนูออหนูแสงวันนี้ลุงกำนันไม่ได้มาคนเดียวนะพาหลานชายมาช่วยด้วยนี่หลานชายของลุงดลวีเขาเพิ่งมาจากกรุงเทพ เขามารับโอนที่ดินให้แม่เขา เฮ้ยไอ้ดนนี่หนูออนกมลกับหนูพลอยแสงรู้จักซะ
อ๋อคุณลุงครับคือคุณออนกมลกับคุณพลอยแสงเนี่ยผมรู้จักที่กรุงเทพแล้วล่ะครับ
อ้าว
เพราะว่าเป็นเพื่อนพี่พลเหมือนกันครับ
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
รู้จักกันมาก่อน
รู้จักครับ
อ้าวนี่คนกันเอง
เอาไปไปช่วยงานเลย
ง่ายเลยอย่างนี้ง่ายเลยไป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 
เชิญเชิญขอแรงหน่อย กำนัน
ไม่เห็นมีอะไรให้ยกเลย
วิ อะไรมันจะโลกกลมขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยฉันละเบื่อขี้หน้าแต่นี่มากเลยอ่ะเจอที่ไรมีแต่เรื่อง นี่แกรู้ไหมเมื่อวานเนี่ยฉันเพิ่งปะฉะดะกับเขามาเลยอ่ะ
จริงเหรอที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงแล้วเลือดตกยางออกมันคราวที่แล้วเปล่าวะ
เรื่องมันยาวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังไป โอ้ย
มีอะไรให้ผมช่วยไหมคุณ
ไม่มี คุณถอยไปห่างๆไปฉันจะทำงาน
เออให้ผมช่วยจดข้อมูลคนไข้ก็ได้นะครับ
ไม่ต้องยุ่งไม่ใช่หน้าที่ของคุณ
เออ ให้ผมช่วยเหรอครับช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ยจะได้เสร็จเร็วๆไงครับ
เฮ้ยเอ๊ะ ฉันบอกว่าไม่ต้องยุ่งไงไม่เข้าใจไง
เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะไอ้บ้ากำไปไปไปนะไอ้บ้ากำไปไปไป
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อีกบ้าทำฉันขายหน้าอีกแล้ว นี่ยายแสงแกมาก็ดีแล้วเห็นไหมล่ะเวลาฉันเจออีแต่นี่ทีไรนะมีแต่เรื่องทุกทีเลยอ่ะ อีตาดลวีบ้าอีตัวซวยเอาแต่เรื่องสวยๆมาให้ฉัน อุ๊ย
อืมนี่คุณด่าผมพอหรือยังฮะ
นี่คุณ ถอยไปห่างๆฉันเลยนะ
อืม
ตัวซวยเจอทีไรแล้วมีแต่เรื่อง
นี่ คุณว่าผมเป็นตัวซวยได้ยังไงฮะผมเนี่ยหวังดีจะช่วยนะครับ
แต่ว่าฉันไม่ต้องการความหวังดีจากคุณเพราะว่าคุณเนี่ยมันหวังดีแต่ประสงค์ร้าย
ผมไปประสงค์ร้ายกับคุณตอนไหนไม่ทราบ
ก็ทุกครั้งที่เจอฉันนั่นแหละ ฉวยโอกาสลวนลามฉันตลอดเลย
โหนี่คุณเลิกคิดอะไรไร้สาระสักทีได้ไหมฮะชอบคิดว่าผมลวนลามคุณอยู่เรื่อยอะ
จะให้ฉันเลิกคิดได้ยังไงฮะก็การกระทำของคุณมันฟ้องอะ
โอ้ยนี่คุยกับคุณเนี่ยผมปวดหัวจริงเลยอะ
โอ้ยแล้วคิดว่าฉันอยากคุยกับคุณหรือไงฮะต่อไปนี้นะไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกเข้าใจไหมเพราะว่าฉันไม่อยากเจอเรื่องซวยๆอีก
แล้วใครว่าผมอยากยุ่งกับคุณไม่ทราบ
โอ้ย โอ้ย
หญิงอะไร เฮ้ย ฝากไว้ก่อน แองจี้อยู่ไหนเนี่ย เที่ยวกับเพื่อนสนุกกันแน่เลยลืมเราเนี่ย อ๋อ แองจี้
เดินยังไงอะคนคนชนมาได้เดี๋ยวมันตก แองจี้ แองจี้ คิดถึงจังเลยอ่ะ อีกสักทีอีกสักที
แองจี้พอเจอเพื่อนเนี่ยก็ลืมผมไปเลยอะ
ก็ดีสิคืนนี้แกจะได้สนุกสุดเหวี่ยง